DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ DITP Refresh Season สอง Podcast จากสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้อยู่กับดิฉัน อี้ปิยฉัตรพิมพ์จันทึก นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และดิฉันนะคะปิยกมลพิงคสารค่ะ หรือโฟมนะคะ นักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการค่ะ สวัสดีค่ะพี่อี้ และสวัสดีคุณผู้ฟังพอดแคสต์ทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องโฟมคะ อย่างที่เราได้ยินข่าวกันนะคะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
สินค้าอาหารฮาลาลและผลิตภัณฑ์มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มีมูลค่าทางการตลาดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเรามีข้อมูลมา support เรื่องนี้นะคะ จากวารสาร State of the Global Islamic Economy Report Unlocking Opportunity ปี สองพันยี่สิบสอง โดย Dinar Standard ค่ะ ได้คาดการณ์การใช้จ่ายของชาวมุสลิม หนึ่งจุดเก้า พันล้านคนทั่วโลกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการใช้จ่ายสูงถึง สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เติบโต แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบ โดยเป็นการใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารฮาลาลเกินกว่าครึ่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐนอกจากนี้ยังคาดการณ์อีกว่าในปี
อือหือ
สองพันยี่สิบห้า จะมีมูลค่าการใช้จ่ายของชาวมุสลิมทั่วโลกสูงถึง สองจุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยล่ะค่ะ
โอ้โห ตัวเลขขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ซึ่งถ้าผู้ประกอบการไทยนะคะ สามารถแทรกตัวเข้าไปอยู่ในส่วนแบ่งการตลาดนี้ได้นะคะ ก็จะนำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยได้ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะชวนทุกท่านนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของงาน Gulfood กันค่ะ ซึ่งงาน Gulfood เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางที่ผู้ประกอบการสินค้าฮาลาลไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ โดยเราจะได้รวบรวมคำถามทั้งหมด สิบ ลำดับแรกที่เกี่ยวกับการเข้าร่วมงานนี้ที่มีคนถามเข้ามามากที่สุด และเชื่อว่าคำตอบของเราทั้งสองในวันนี้นะคะ จะช่วยไขข้อข้องใจให้ท่านได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามฮิตที่มาแรงเลยนะคะ ก็คือว่างาน Gulfood เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ
งาน Gulfood อย่างที่น้องโฟมบอกไปนะคะ เป็นงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการรวมตัวของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในหลายภูมิภาค คือต้องบอกว่าผู้ประกอบการท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าอาหารฮาลาลเนี่ยนะคะ แล้วไม่เคยเข้าร่วมงานนี้ถือว่าท่านพลาดโอกาสที่ดีอย่างมากเลยล่ะค่ะ
โอ้โห อย่าพลาดนะคะ
โดยงาน Gulfood เนี่ยจะเริ่มเปิดรับสมัครนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเป็นต้นไป โดยจะแบ่งออกเป็น สาม โซนนะคะ ก็จะมีโซน World Food Beverage แล้วก็ Pulse and Grains นะคะ ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่คูหา Thailand Pavilion ค่ะ เราจะเปิดรับสมัครนะคะ รอบแรกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ และหลังจากปิดรับสมัครแล้ว หากโซนไหนยังมีผู้ประกอบการสมัครน้อยกว่าเป้าหมายที่เรารับได้ ก็จะมีการเปิดเพิ่มเป็นรอบที่สองค่ะ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในโซน World Food นะคะ จะมีผู้สมัครมากกว่าจำนวนที่รับได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ การเปิดในรอบที่สองส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นในโซน Beverage แล้วก็ Pulse and Grains ค่ะ
อ๋อค่ะ เราก็ได้พอรู้ช่วงเวลาในการรับสมัครกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เอ่ออยากให้ผู้ประกอบการลงไว้ใน year plan ของบริษัทเลยนะคะ ก็คือจะเป็นการวางแผนของบริษัทเองเลยว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราจะได้เข้าไปสมัครกันได้เลย ไม่ไม่มีการพลาดหรือว่าเอ่อมีคำถามเพิ่มเติมอย่างใดนะคะ พอมาถึงคำถามต่อไปเป็นอีกคำถามหนึ่งที่ค่อนข้างถามกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าสนใจเข้าร่วมงานสามารถสมัครได้อย่างไร อันนี้ถามมาเยอะมาก จริงๆเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเพียงแค่คลิกง่ายๆ แค่ปลายนิ้วของผู้ประกอบการเลยนะคะ คือท่านใดที่สนใจสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ drive dot d i t p dot go dot t h นะคะ เลือกงานแสดงสินค้า หลังจากนั้นไปกดเมนูงานแสดงสินค้าในต่างประเทศ และเลือกปีที่จัดงาน อย่างงานในปีนี้ค่ะ Gulfood สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เราจะให้ท่านเลือกเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็กดที่ค้นหา และหากจะสมัครไปปีหน้าเนี่ย ปี Gulfood สองพันยี่สิบสี่ ท่านจะเลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกดค้นหาท่านก็จะพบรายละเอียดเอกสารประกอบกิจกรรมต่างๆนะคะ มีทั้งจดหมายเชิญสมัคร Application Form Company Profile ซึ่งเป็นรูปแบบของกรมเองนะคะ มีข้อมูลของงานแสดงสินค้า คุณสมบัติและหลักเกณฑ์ รวมถึงคู่มือในการสมัครเข้าร่วมงานด้วยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ มาถึงคำถามต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่น้องโฟมพูดถึงหลักเกณฑ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีคำถามในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะว่า
ค่ะ
แล้วมีหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกอย่างไรบ้างนะคะ
อืมถามมาเยอะมาก
สำหรับหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปว่ากรมได้มีการอัปโหลดข้อมูลให้ผู้ประกอบการทราบทางเว็บไซต์ drive dot d i t p dot go dot t h อยู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ที่สำคัญสำคัญก็คือว่าหากบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นนะคะ โดยชาวต่างชาติมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะต้องได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก
ค่ะ
บี โอ ไอ นะคะ ซึ่งหากท่านไม่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ก็ถือว่าท่านไม่ผ่านคุณสมบัติข้อนี้ จะถูกปัดตกทันทีค่ะ ข้อต่อมาท่านจะต้องเป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือสมาคมอื่นๆด้วยนะคะ เช่น หอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรม หรือสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือเป็นต้นค่ะ และถ้าหากท่านเคยเข้าร่วมงานแสดงสินค้าหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่กรมเป็นผู้จัดนะคะ อย่างน้อยเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ท่านก็จะได้รับสิทธิ การพิจารณาเป็นลำดับแรกด้วยค่ะ รวมถึงหากท่านได้รับรางวัลที่กรมมอบให้นะคะ เช่น พี เอ็ม Export Award Thai Select Thailand Trust Mark หรือ D-Mark นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์การพิจารณาในลำดับแรกเช่นกันค่ะ โดยเราจะเรียงลำดับตามวันเวลาที่บริษัทส่งเอกสารครบถ้วนถูกต้องนะคะ เน้นอีกทีนะคะว่าไม่ได้เรียงตามวันเวลาที่ท่านสมัครนะคะ เพราะว่ามีบางบริษัทที่สมัครเข้ามาเร็วก็จริงค่ะน้องโฟม
ค่ะค่ะ
แต่อาจจะผิดพลาดในหลายกรณีเช่น อัปโหลดเอกสารผิด กรอกใบสมัครไม่ชัดเจน
อืม
ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ Company Profile ไม่ได้กรอกตามแบบฟอร์มของกรมนะคะ
อืม
ซึ่งแล้วก็ผู้ลงนามในใบสมัครไม่ใช่กรรมการผู้มีอำนาจลงนามตามหนังสือรับรองนิติบุคคล
ค่ะ
หรือไม่ได้แนบใบมอบอำนาจมาด้วยเป็นต้นค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการประสานแจ้งให้แก้ไขหรือเพิ่มเติมเอกสาร อันนี้เราก็จะยังถือว่าการสมัครของท่านยังไม่สมบูรณ์นะคะ
ค่ะพี่อี้ซึ่งทั้งหมดนะคะที่พี่อี้ได้เรียนทุกท่านนะคะก็จะเป็นหลายๆเรื่องที่เป็นข้อติดขัดที่เกิดขึ้นจริงนะคะคุณผู้ฟังทีนี้มาถึงเรื่องของพื้นที่บูธในการจัดงานกันบ้างนะคะเพราะว่าจะได้วางแผนในการเตรียมสินค้าไป
ค่ะ
present ได้เหมาะสมคำถามที่ได้ยินบ่อยมากๆเลยในเรื่องของพื้นที่ก็คือไม่ทราบว่าคูหามีขนาดเท่าไหร่ค่ะนี่ถามมาเยอะมาก
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับขนาดคูหาของงาน GulFood นะคะ จะเรียนว่ามีขนาดเล็กกว่าคูหามาตรฐานสักนิดนึงนะคะน้องโฟม
ค่ะ
ซึ่งปกติคูหาทั่วไปเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ สามคูณสาม เมตรหรือ เก้าตารางเมตรนะคะ
อืม
แต่ด้วยจำนวนผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมงานจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเราได้รับการจัดสรรพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นพื้นที่คูหาจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหก ตารางเมตรเท่านั้นค่ะ
อืมค่ะผมว่าต่อให้มีพื้นที่เล็กนะคะแต่ถ้าผู้ประกอบการเตรียมตัวไปอย่างดีแล้วก็มีสินค้าที่ดึงดูดใจจากผู้มาร่วมงานได้นะคะถึงจะเล็กแต่ก็เชื่อว่าหลายๆผู้นำเข้าหลายๆประเทศนะคะก็จะสนใจในสินค้าของทุกท่านอยู่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สืบเนื่องจากที่พี่อี้ได้บอกไปค่ะว่างานนี้มีผู้สนใจเยอะมากการเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็เอ่อเลยมีคำถามมาว่ากรมจะรับสมัครผู้ประกอบการเข้าร่วมจำนวนกี่รายค่ะซึ่งตรงนี้ต้องขอเรียนชี้แจงแบบนี้นะคะเนื่องจากงาน GulFood ค่ะเป็นงานที่ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะจึงทำให้พื้นที่การจัดแสดงของแต่ละประเทศเนี่ยได้รับการจัดสรรไม่มากนัก
อือฮึ
อย่างปีที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยจำนวนบริษัทที่เข้าร่วมใน Thailand Pavilion นะคะรับได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบรายนะคะโดยโซน World Food เนี่ยจะได้รับสูงสุดเลยถึงเก้าสิบคูหาแต่ในช่วงโควิดเนี่ยผู้ประกอบการไทยเดินทางได้น้อยค่ะเราจึงได้รับการจัดสรรพื้นที่ลดลงดังนั้นจำนวนของผู้ประกอบการไทยที่จะเข้าร่วมงานเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ในปีนั้นๆด้วยนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะได้รับจัดสรรจากผู้จัดงานว่าได้เท่าไหร่ซึ่งปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามโซนคือ World Food Beverage Pulse and Grains แล้วก็จะมาเฉลี่ยขนาดคูหาประมาณ ห้าถึงหก ตารางเมตรค่ะพี่อี้
ค่ะ ถึงจะได้พื้นที่ไม่มากนะคะ แต่ก็อยากให้ผู้ประกอบการแต่ละท่านนะคะ ใช้ความมินิมอลค่ะเข้ามาช่วยค่ะ น้อยแต่มาก ทำยังไงให้บูธของเราเป็นที่สะดุดตานะคะ
ค่ะ
ทำยังไงเมื่อผู้ค้าเดินเข้ามาเจรจาแล้วเราสามารถปิดดีลได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมงานกันบ้างนะคะ กับคำถามที่ว่ากรมสนับสนุนค่าใช้จ่ายอะไรให้บ้างนะคะ
ค่ะ
กรมได้ให้การสนับสนุนค่าพื้นที่เปล่าค่ะ
อืม
แต่ว่าค่าก่อสร้างตกแต่งคูหาแล้วก็ค่าขนส่งเนี่ยผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบเองนะคะ
อืมค่ะ
โดยในสอง ปีที่ผ่านมาก็คือ GULFOOD สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นี้จะจัดเก็บเท่ากันนะคะทุกรายบริษัทละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งราคานี้ก็ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พี่อี้คะมีข้อสงสัยนิดนึงค่ะเอ่อ
ค่ะ
จากเรื่องนี้ค่ะ ถ้าผู้ประกอบการจะนำค่าใช้จ่ายในส่วนค่าก่อสร้าง ค่าตกแต่งคูหา แล้วก็ค่าขนส่งต่างๆเนี่ย มาเบิกในโครงการ เอส เอ็ม อี Proactive นี้สามารถทำได้ไหมคะ
ค่ะเนื่องจากว่างาน GULFOOD นะคะเป็นงานแสดงสินค้าที่กรมร่วมจัดแสดงแล้วก็มีการช่วยเหลือสนับสนุนค่าใช้จ่ายในหลายๆส่วนแล้วอย่างที่บอกมีค่าพื้นที่เปล่านะคะค่าธรรมเนียมการเข้าร่วมงานค่าประชาสัมพันธ์ค่าล่ามรวมถึงค่าสาธารณูปโภคเป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการจึงไม่สามารถนำค่าใช้จ่ายมาเบิกในโครงการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี Proactive ได้ค่ะ
อืม ก็คือไม่สามารถเบิกได้นะคะในโครงการ เอส เอ็ม อี Proactive ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามสำคัญนะคะ มีบางบริษัทเนี่ยที่เขาไม่ผ่านการพิจารณาอยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรคะพี่อี้
อืมค่ะสำหรับบริษัทที่ไม่ผ่านการพิจารณานะคะก็จะมีสาเหตุมาจากหนึ่งไม่ผ่านคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ตามที่ได้แจ้งไปข้างต้นแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ก็จะมีในกรณีที่บางโซนนะคะ
ค่ะ
มีผู้ประกอบการสมัครเข้ามาแล้วก็ผ่านคุณสมบัติมากกว่าจำนวนที่เรารับได้อันนี้ถือว่าท่านผ่านเกณฑ์การพิจารณานะคะแต่ว่าท่านจะถูกจัดลำดับไว้ในลำดับสำรองหรือเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
waiting list นะคะ
ค่ะ
ซึ่งหากมีผู้สละสิทธิ์ท่านถึงจะสามารถเข้าร่วมงานได้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็อยากจะให้ท่านที่คิดว่าสินค้าของท่านเองน่ะเหมาะสมกับตลาดนี้ขอให้ท่านรีบสมัครแล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่อีคะ แล้วถ้ากรณีที่สมัครร่วมงานไม่ทันตามเวลาที่กำหนดล่ะคะ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะอันนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะผู้สมัครเราค่อนข้างรับได้จำกัดในกรณีที่บางโซนมีผู้สมัครยังไม่ครบจำนวนเนี่ยท่านสมัครเข้าร่วมงานได้ค่ะโดยจะมีการเปิดสมัครรอบที่สองแต่ถ้าหากเต็มแล้วเนี่ยคงต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
กรมไม่สามารถดำเนินการใดๆเพิ่มเติมได้แล้วแล้วก็โดยปกติเนี่ยนะคะทางผู้จัดงานที่ดูไบก็จะไม่มีพื้นที่เหลือให้สมัครเพิ่มเติมได้ดังนั้นขอให้ท่านติดตามการประชาสัมพันธ์การรับสมัครอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ค่ะ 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 พยายามติดตามข่าวสารจากกรมและกิจกรรมต่างๆของกรมนะคะ ผู้ประกอบการ แล้วก็ทีนี้ค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ คำถามก็คือว่าถ้าปกติแล้วบริษัทจะได้รับอีเมลประชาสัมพันธ์งานจากกรม แต่ทำไมปีนี้มีหลายๆคำถามเลยว่าปีเนี้ยปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถึงไม่ได้รับอีเมลคะ
ต้องเรียนให้ทราบแบบนี้เลยนะคะน้องโฟม
ค่ะ
เนื่องด้วยปีนี้ค่ะมีกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลนะคะหรือที่เรียกว่าพีดี
อืม
พี เอ ค่ะ
ค่ะ
ทางกลุ่มงานอาหารฮาลาลของเราก็เลยไม่ได้จัดส่งอีเมลจาก ไทยฮาลาลเอ็กซ์พอร์ต แอท จีเมล ดอท คอม ไปให้ท่านโดยตรง
ค่ะ
ซึ่งเป็นอีเมลที่ท่านได้รับในทุกๆปีนะคะ แต่ว่าเราก็ได้มีการประสานไปทาง
ค่ะ
ไอ ที ของกรม เพื่อส่งอีเมลให้ท่าน ตามที่ท่านได้แจ้งไว้ในระบบสมาชิกของกรมค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้ผู้ประกอบการบางรายอาจจะตกหล่นไปนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับงาน Gulfood สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ทางกลุ่มงานอาหารฮาลาลเนี่ย จะได้มีการประชาสัมพันธ์ทางกลุ่ม ไลน์ DITP ฮาลาลนะคะ หรือ Facebook ของสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม รวมถึงทางอีเมลที่จะมีการจัดส่งจาก
ค่ะ
ไทยฮาลาลเอ็กซ์พอร์ต แอท จีเมล ดอท คอม ให้ท่านด้วย
ค่ะ
อันนี้สำหรับผู้ที่สมัครเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านได้มีการให้การยืนยันการรับข่าวสารจากเราแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านอีเมลที่ท่านแจ้งนะคะ รวมถึงสำหรับอีเมลที่แจ้งในระบบสมาชิกของกรมก็จะยังมีการประชาสัมพันธ์ไปด้วยเช่นเดิมนะคะ จากไทยเทรด
ค่ะ
ดอท คอม ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย
อืม
หากท่านที่เป็นสมาชิกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป
ค่ะ
สมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทย สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย สมาคมผู้ประกอบการพืชผักผลไม้ไทย และสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยนะคะ
ค่ะ
เราจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม ผ่านหลายๆสมาคมเลยนะคะ ผู้ประกอบการไม่ได้เฉพาะแค่ทางกรมอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เอาแล้วค่ะ เรียกว่า อี พี นี้เต็มอิ่มจุใจกับการไขข้อข้องใจในคำถามของงานแสดงสินค้า Gulfood กันเลยนะคะ แต่เรื่องราวความน่าสนใจของงานแสดงสินค้า Gulfood และตลาดฮาลาลเนี่ย ซึ่งเป็นตลาดที่นับวันจะมีศักยภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ใน อีพี
ค่ะ
หน้าค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า Gulfood และการเจาะตลาดสินค้ากลุ่มนี้กันค่ะ จะน่าสนใจอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามฟังกันให้ได้เลยนะคะ ใน อี พี ต่อๆไปค่ะ
ค่ะ ติดตามกันให้ได้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังพอดแคสต์ DITP Refresh ได้เป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ฟังจบแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ และถ้าผู้ประกอบการท่านใดมีข้อสงสัย สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสอบถามที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า